เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดีแฟนเพจ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบเรื่องรถ โอ้โห วันนี้บรรยากาศวันเสาร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คราคร่ำไปด้วยรถที่มาใช้บริการ วันนี้พิเศษหน่อยครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับ ก็จะให้ดูว่าแต่ละคันนะครับ มีบริการอะไรบ้างเหมือนกัน แต่วันนี้จะเล่าแบบลงรายละเอียดทั้งหมดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าร้านด้วย เอามา นี่ครับ ออกมาจากโกดังอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเอามาลงมาเปลี่ยนหน้าร้านด้วยอ่ะใครที่อยากได้ยางลายซิ่งนะครับ ที่นี่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยกล้าพูดอ่ะ เออลายซิ่งอ่ะ นะครับ ที่นี่ยางลายซิ่ง ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย เอาเลยครับ เราเริ่มกันที่คันแรกครับ เปลี่ยนยางพร้อมแม็กครับ คันนี้ครับ Toyota Revo Z Edition ครับ Toyota Revo Z Edition ครับ นี่ครับ ยางลายซิ่ง จัดคู่กับล้อแม็กเขากวางอ่ะนี่ครับกำลังลงเลย เอาเลยครับ มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Cross นะครับกำลังจะเปลี่ยนแม็กนะครับ นี่ยางของคันนี้ Toyota Cross กำลังจะเปลี่ยนแม็กมาดูกันครับว่า Toyota Cross เขาเลือกเป็นลายไหนนะครับ เดี๋ยวบังหมัดยกให้เฮียดูหน่อย อ่ะ โอ้โห เขากวางครับ เขากวางตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับ ดูยี่ห้อเลนโซนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ใส่กับยางไทยแอตแลนเดอร์นะครับ สอง สาม ห้า ห้าสิบ ขอบ สิบแปด แหม เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือคันที่สองนะครับ คันนี้ล้อพร้อมยาง คันที่สองก็ล้อพร้อมยางครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นยางสี่เส้นครับ Atlander เอ ที ครับ ยางสี่เส้นครับ Atlander ดอก เอ ที ครับ นี่ครับ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับ สี่เส้นนี้ราคาพิเศษมากๆ เอาละครับ มาดูคันต่อไป เนื่องจากสภาพนี่ดูข้างหลังกับข้างหน้าไม่เหมือนกันละ ข้างหลังกับข้างหน้าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้างหลังเป็นล้อท้าข้างหน้าเป็นล้อแม็กอย่างสวยงามนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคันนี้ครับ ยางแตกล้อเดียว นะครับ ไปใส่ยางมาจาก ที่ไหนเราไม่รู้ แต่เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาครับ เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาครับ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา อย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกล
อ่ะ สองคันผ่านไปครับสามคันผ่านไปสี่คันผ่านไปครับมาดูคันต่อไปครับ คันนี้ครับคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนยางเป็นยาง Bridgestone สองหกห้า สี่แปดเช่นกันครับ Bridgestone สองหกห้า สี่แปดครับเป็น Mitsubishi Pajero ครับเป็น Mitsubishi Pajero เป็นยางเดิมติดรถนะครับเลือกเป็น Bridgestone Dueler นะครับอ่ะมาดูครับคันนี้ ต่อครับคันนี้ครับ Mitsubishi Pajero เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เป็น Mitsubishi Pajero เหมือนกัน นะครับคันนี้ก็ ทำการเปลี่ยน
อากาศกรองแอร์กรองโซล่าแล้วมันมันเครื่องไส้กรอง
โอ้โหคันนี้นะครับนี่กรองแอร์ก็ใหม่นะแล้วก็กรองอากาศกรองโซล่าน้ำมันเครื่อง
ไส้กรอง
ไส้กรองน้ำมันเครื่องโอ้โหครบครับ service ครบ มาดูคันต่อไปครับ อยากจะบอกกับลูกค้าว่านะครับถ้ารถยางรั่วอย่าบด นะครับอย่าบด อย่าบดมาเพราะอะไรเพราะจะทำให้ยางเส้นนั้นเสียหายไปเลย นะครับยางเส้นนั้นจะเสียหายไปเลยครับนี่ครับก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนยางหนึ่งเส้นนะครับเอายางเส้นใหม่ไปไว้ด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับล้อเขาแตกเลยนะครับลงหลุมมานะครับก็เปลี่ยนยางหนึ่งเส้น คันนี้ก็นะครับเดี๋ยวรอเช็คช่วงล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยว เก็บงานให้ลูกค้านะครับลูกค้านี่เป็นลูกค้าประจำ ประจำของเราเลยนะครับ นะครับประจำของเราเลย แล้วก็มีอีกคันหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวไปถามป๋าคันนี้มีอะไรบ้างให้ดูแล
เอ่อบูทบูทล้อหลังขวาครับ
บุรหลังขวา
กับเอ่อ ปีกนกซ้าย
อ่ามันหลวม
มันอ่ามัน
มันดังโกรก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 ใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้ครับนี่ขาประจำผมเลยใช่ไหมมาที่นี่ประจำไหมป๋า
นะ ครับอ่าเปลี่ยนยางไปสามคันแล้วมั้ง
นี่ครับลูกค้าเราก็จะสนิทกันแบบนี้เลยนะครับคือร้านน่ะจากบอกเลยว่ามันก็เหมือนโรงพยาบาลนะ คือถ้าร้านไม่สนิทกันนะมันจะบอกยากเว้ย มันจะบอกยากว่าเอ้ยอาการนี่มันเป็นยังไงอาการนั้นมันเป็นยังไงบอกแล้วก็ไม่กล้าบอกเกรงใจช่างอีกทำแล้วช่างทำไม่หายก็ไม่กล้าเดินมาบอกเขาอีกนะครับแต่ที่นี่ ข้อดีของเราก็คือเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา
นะครับเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเอาละครับฝากไว้ด้วย NPTIRE ครับหทัยราชนะครับฟิล์มแอร์แบตเตอรี่ยางล้อแม็กช่วงล่างโช้คน้ำมันเครื่องครับมีครบนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้ววันนี้วันเสาร์เต็มเลย
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา อย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกล